สวัสดีทุกคนครับ <coughs> วันนี้นะครับจะมาสอน True Stretch แบบไม่มีกรอบ Windows นะครับผมเป็นอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวให้เครดิตก่อนคืออันเนี้ยนะครับเอามาจาก Twitter ของ Mystic นะครับเป็นคนแรกที่ เผยแพร่วิธีนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งแบบรวบรัดนะครับ ก็มาถึงนะครับผมให้เราไปที่ <coughs> NVIDIA Control Panel นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาที่ตรง Change Resolution ครับผมเสร็จให้เราทำการ Custom นะครับ กด Custom ตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเสร็จปั๊บนะครับ <coughs> อธิบายก่อนมันจะมี2 resolution อันแรกนะครับที่ทำไว้คือ 1568คูณ1080 นะครับ ตรงนี้คือจะเทียบเท่าคนที่เล่น 1900 1980คูณ1080 1920คูณ1080 นะครับจะเทียบเท่าเท่านั้นนะครับ ส่วนอันที่2นะครับ1280คูณ882 นะครับ อันนี้นะครับจะเทียบเท่าคนที่เล่นภาพ4ต่อ3 1210คูณ90 นะครับ ใครเล่นภาพไหนถนัดไหนก็ลองไปเลือกใช้กันดูนะครับ วิธีการสร้างคือให้เรา create custom resolution นะครับ แล้วก็ใส่ ตัวเลขตามที่บอกมาข้างต้นนี้นะครับ แล้วก็เลือก Hertz ตามจอสุดของเรานะครับ <coughs> เสร็จให้เรากด test ไป เดี๋ยวสร้างให้ดูทีนึง เดี๋ยวผมใส่เป็น240แล้วกันนะครับ ให้เรากด test ไป พอกด test เสร็จเนี่ยครับ <coughs> ให้เรากด yes คือเราต้องการนะครับ มันก็จะ add เข้าไปครับ อันนี้คือขั้นตอนแรก แต่ผมจะไม่ add เพิ่มไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าเกมก่อน โอเค อันนี้พอเรามาที่หน้าเกมนะครับ <coughs> ให้เรามาที่ resolution ที่เราเลือกไว้นะครับ เซตไว้นะครับ 1280คูณ882 นะครับ ที่สำคัญตรงนี้คือจะมีหลายคนที่ พลาดขั้นตอนนี้ไปแล้วจะมาถามพี่ว่าทำไมถึง มันถึงมีขอบดำนะครับ ให้เรากด fill ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าลืม fill ตรงนี้มันจะมีขอบดำสำคัญมาก ตรงนี้มีคนมีปัญหาเยอะมาก แล้วพี่ก็บอกไปแล้วก็ยังแก้ไม่ได้คือไอ้คำว่า fill เนี่ยเราต้องติ๊กตั้งแต่ตอนเริ่มขั้นตอนนะครับ เรามาทำหลังขั้นตอนไม่ได้ นะครับ ให้ติ๊ก fill ไว้ตรงนี้สำคัญมาก เสร็จกด apply ไปนะครับ เสร็จขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราออกมาที่ Windows นะครับ เราไปที่ Device ครับ Device Manager นะครับ เสร็จพอเราเข้ามาที่ Device Manager นะครับ ให้เราหาคำว่า Monitor นะครับ <coughs> ของพี่เสียบ 2 จอนะครับ ถ้าใครมีจอเดียวก็ทำจอเดียวนะครับ แต่ถ้ามี 2 จอก็ต้องทำ2จอนะครับ คือไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้อง disable 2 จอนะ เพราะว่าทำจอเดียวบางทีมันจะบั๊กหรือว่า Hertz มันจะแบบได้แค่ 75 นะครับ ให้เรากดคลิกขวานะครับ disable นะครับ ทั้ง 2 อันเลยนะครับสำหรับคนที่มี 2 จอนะครับ ถ้ามีจอเดียวก็ disable แค่จอเดียวนะครับผม เสร็จ disable 2 อันเสร็จปั๊บนะครับ ให้เราเข้าเกม <coughs> เสร็จเราก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันนะครับ
My ult is ready.
<coughs> เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เราก็จะได้ภาพตัวอ้วน ในแบบฉบับ full screen ไม่มีขอบแล้ว เรียบร้อยขั้นตอนง่ายๆแค่นี้อย่าลืมนะครับ ห้ามข้ามขั้นตอนที่บอกทำทีละ step by step นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาสรุปให้ทีนึงก็เครดิตเจ้าของมิสงานนี้ไปเอามานะครับ ใครอยากไปดูต้นฉบับก็ไปดูได้ใน Twitter นะครับ ก็ใครชอบใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์อย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะฮะเพราะว่า Aston นะครับลูกพี่นะถามว่าอยากเห็นโล่เงินนั้นป๊าป๊ามีโล่เงินหรือเปล่า ตอนนี้มาเกินครึ่งทางแล้วนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่เติม skin Valo ช่วงนี้นะครับแชมเปี้ยนกำลังเข้านะครับ สามารถเติมผ่านเพจวินท็อปได้นะครับ rate ถูกมากมีโค้ด VPR1 ด้วยนะครับ ฝากไปดูกันด้วยนะครับ ถือว่า support พี่นะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับผมไปครับ